ใหญ่มาก โอ้ my god ดีอะหอม 1 กิโล 3,000 บาท ใช่ ดินคืบทอง สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และ EP 4 ของการรีวิวลองชิมอาหารยอดฮิตจาก TikTok ก็มาแล้วจ้า ก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะรอคอยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เราแบบเปลี่ยนหมวดหมู่ สมมติอันนี้คือของดังจาก TikTok อยากให้เปลี่ยนหมวดหมู่ไปของดังที่ไหน หรือเอาของไม่ดังไหมอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาบอกได้แนะนำกันได้เลย วันนี้ก็เลือกมาประมาณหนึ่ง มีทั้งของที่มีกระแสกับของที่มีคนคอมเมนต์แนะนำมา เราจะเอามารวมกันเนาะ เพราะว่าบางทีอะของที่ไม่มีกระแสมันก็อาจจะอร่อยก็ได้ถูกปะ เห็นแล้วคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมจ้าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ของคาวก่อน เพราะอะไร เพราะหิวมาก เพราะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ และเมนูแรกของเรานะคะ เราจะมาอันยองฮาเซโยกันนะคะ เพราะว่านี่คือกูกูชิคเก้นนะคะ เรามีต็อกโรเซ่เป็นต็อกโบกีที่ใส่ชีส แล้วก็อันนี้เป็นคิมารี ซึ่งหน้าตาเป็นอย่างไร เราก็มาดูกันเลย ว้าว น่ากินมากจริง อย่างที่บอกเนาะ บอกอยู่ทุก EP ความอร่อยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ อุ้ยน่ากิน หอมมากแม่ Oh my god อ่ะ ชิมอันไหนก่อนดีวะ อุ๊ย มันมีน้ำจิ้มด้วยต้องใส่น้ำจิ้มนิดนึง และนี่นะคะ เราจะมาลองแบบ คิมารีเปล่าๆ สิ่งนี้คือคิมารีนะคะ ก็คือเป็นเจ้าสาหร่ายห่อกับวุ้นเส้น แล้วก็เอาไปชุบแป้งทอดอีกทีหนึ่ง หนึบหนับตัวแป้งค่อนข้างบางเนาะ เฮ้ยแต่รสชาติโอเคเลยนะ รสชาติอะจะไม่ได้มีทางอะไรที่มันแหลมมากเกินไป กลางๆ รสชาติจะแบบไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า อุ้ยเค็มจัดเปรี้ยวจัด จิ้มน้ำจิ้มแบบปกติค่ะ ความซอสเพิ่มมากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ลองกินแบบที่เขาชอบกินกันคือน้องคนนี้ จิ้มน้องคนนี้ เรามาลองกินกันดูนะคะ ขอลองคนดูหน่อยได้ไหมว่าข้างในมีอะไรบ้างอะอู้ลองเลยสิแม่รออะไรอะ โห เข้มข้นสุดๆไปเลยว่ะ อร่อยกว่าจิ้มน้ำจิ้มอีก100 เท่าเลยอะโอ้ my god มันมีความเผ็ดเล็กๆ ไม่ได้แบบเผ็ดแบบเผ็ดเวอร์ แต่แบบค่อยๆมา แล้วก็มันมีความนัวมากๆอยู่ในซอสอะซอสโคตรนัวเลยไม่เคยกินเลยอะ โอ้ my god อร่อยมาก มีไข่ ความดีมันอยู่ที่ซอสเลยอะซอสดีมาก ไม่เคยกินซอสต๊อกที่รู้สึกว่านัวมากขนาดนี้ ซอสต๊อกที่อื่นมันจะไม่ creamy เต็ม 10เอาไป 20ค่ะอันเนี้ยโหอันแรกมาก็คือได้คะแนนเยอะเลยนะ เจ้าตัวนี้ต็อกโรเซ่ราคาอยู่ที่ 225 บาท เขามีหลายต็อกนะ เพราะว่าที่ฝาเขามีบอกเลยว่าแบบมี original spicy rosé เพิ่มชีส ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ 7 ชิ้น 139 บาทนะคะ ของน้องคิมมารีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คืออร่อยอ่ะ อีกอันนึงที่ยังไม่ได้ลองค่ะไส้กรอกเธอยังไม่ได้ลองเลย ซอสมันชนะจริงๆวะเนี่ยซอสชนะทุกร้านที่เคยกินมาเลยในชีวิตนี้ ไปที่เมนูต่อไปดีกว่าค่ะ เมนูต่อไปค่ะ เราก็ยังคงอยู่กับเมนูเกาหลีอยู่ นี่ก็คือเป็นคิมบับโรลยี่ห้ออีซิโกที่หาได้ในเซเว่นนั่นเองนะคะ เอามา 2 รสชาติด้วยกัน อันนี้คือกิมจินะคะรสกิมจินะคะ ฝั่งนี้เป็นรสหมูบูโกกิอุ่นแล้วเรียบร้อยพร้อมทานเกณฑ์นี้ก่อนละกัน อันนี้น่าจะจืดกว่า วิธีกินก็คือฉีกแบบนี้นะคะ ปกติเวลาเรากินคิมบับมันจะกินเย็นใช่ป่ะ แต่อันนี้เป็น hot คิมบับนะคะทุกคน คือเราจะกินแบบอุ่นๆ นี่ไส้ข้างในนะคะ ก็ข้าวค่อนข้างหนา แต่ว่าไม่แน่มันอาจจะเป็นแค่ปลาย ลองหั่น เอ้ย ข้างในก็ดูไส้เยอะอยู่ เห็นปะมันเป็นข้างนอกจริงด้วย ที่แบบข้าวมันห่อคลุมปะนี่ไง เห็นปะความแตกต่าง 1 2 3 ชอบตรงความอุ่นนะคะแต่ถามว่ารสชาติแบบอร่อยเวอร์ขนาดนั้นไหมก็ไม่ขนาดนั้น รสชาติกลางๆอีกแล้ว กลางๆที่ค่อนไปทางจืดนิดนึง หรือไม่รู้เพราะว่าเมื่อกี้กินอีซอสต็อกบกกิแล้วซอสมันแบบเข้มข้นมากขนาดนั้น จนอันนี้เลยอาจจะทำให้จืดลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ รู้สึกว่าถ้ามีน้ำจิ้มอะไรบางอย่างมันจะ perfect ง่ายๆคือเอาไปจิ้มกับอีต็อกเมื่อกี้จะ perfect มาที่อีกรสหนึ่งอันนี้น่าจะมีรสชาติมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นรสกิมจินะคะ ชิ้นละ 39 บาทนะฮะอุ้ยอันนี้ยิ่งไม่เห็นไส้เลยไส้หายไป ไง ก็ยังน้อยน้อยกว่าอันเมื่อกี้นะ อันเมื่อกี้ไส้เยอะกว่า คิดอีกแง่หนึ่งคือมันคือรสกิมจิ กิมจิอยู่ไหนอยู่ที่ข้าว ลอง อันนี้รสกิมจิแบบเตะจมูกมาก มันเยี่ยมยอดตรงมันร้อนเว้ยอันนี้อร่อยกว่า มีรสชาติมากกว่า แล้วก็แบบหอมกิมจิอ่ะ แบบรู้สึกว่าเขาใส่มาในแบบที่ปริมาณที่แบบกำลังโอเคมากๆนะคะ ถ้าให้คะแนน อันนี้เต็ม 10 ได้ 10 อันนี้ให้สัก 8 ละกันค่ะ เพราะรู้สึกว่าอันนี้ยังขาดรสชาติอะไรบางอย่าง แต่อันนี้ก็จะกินง่ายในเวที่แบบว่าเด็กๆก็กินได้ สะดวกดีนะ สะดวกในแง่ก็คือแบบหยิบแล้วก็อุ่นแล้วก็เอาออกไปกินข้างนอกได้เลย แล้วก็ถือกินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกินสะดวก อ่ะโอเค ไปกันต่อเลย สิ่งนี้คือแฮมห่อครีมชีสเป็นของ rare แล้วเราก็เห็นสิ่งนี้มาสักพักหนึ่งแล้วใน TikTok คือเป็นกระแสมากว่าถ้าเกิดใครที่ไปญี่ปุ่นจะต้องไปสอยมาลองกิน แล้วมันก็ดูน่ากินมาก เรียกว่าพร้อมทานเลยนะคะ แกะแล้วนะทุกคน 300ฮะ 359 แพงมากสำหรับ 6 ชิ้นนี้ อันนี้มันแพงเพราะว่าเราซื้อร้านที่ไทยที่เขาก็คือนำเข้ามา เป็นร้านที่แบบ pre-order ร้านหิ้วใดๆเขาต้องบวกราคากำไรของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าไปที่นู่นเราไม่แน่ใจว่ามันกี่เยนเหมือนกันเนาะ ว้าวโหสุดยอด ก็เรียกว่าลองซื้อมาจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ งั้นลองชิมเลยนะ อ่ะ หน้าตาดูดีนะคะทาดานปกติถ้าแฮมแบบนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะเค็มแบบเท่ากับพวก Parma ham หรือเปล่าลองกินดูนะคะ เค็มพอๆกับ Parma ham ครีมชีสมีความละมุนตุ้น แต่ว่ามันทำให้เรานึกถึงยี่ห้อที่เป็นภาษาฝรั่งเศสที่ชื่อว่า La Vache qui rit ที่แปลว่าวัวที่หัวเราะชีสวัวแดงอุ้ยอันนั้นเป็นยี่ห้อฝรั่งเศสที่เรากินมาตั้งแต่เด็กน้อย มันคล้ายกันเลย เหมือน La Vache qui rit เลย ลองไปหาซื้อ Parma ham มาห่อ La Vache qui rit เราเชื่อว่ารสชาติน่าจะคล้ายกัน ถ้าให้คะแนนราคาแบบคะแนนความอร่อยอะอยู่ที่เท่าไหร่ก็10 เต็ม 10นะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้หักอร่อยไหมอร่อยอ่ะโอเค อันนี้อร่อยดี และเมนูต่อไปก็ยังคงมีความเกาหลีเกาใจ เพราะว่ามาจากร้านโคเรียดองนั่นเอง สิ่งนี้คือแซลมอนดองน้ำปลาเกาหลีนะคะ น้ำปลาแท้ตราหอยเป๋าฮื้อด้วยนะคะ ก็ดูแปลกตาดี เพราะว่ายังไม่เคยกินของยี่ห้อนี้เลยนะคะโคเรียดองอ่ะ โอ้มาแบบซีลทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะ โอ้ ขอดมหน่อย เฮ้ยไม่เหมือนแซลมอนดองเกาหลีที่เคยได้กลิ่นมาก่อน ข้อดีคือกลิ่นไม่แรง แต่คราวนี้ต้องมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เขามาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราจะเทไม่เยอะมากเพราะอะไร เพราะเราจะได้เก็บไว้กินทีหลังได้นะคะ เริ่ม นี่คือขนาดชิ้นที่ โอ้โห ใหญ่มาก ความดังของเขาคืออะไร ความชิ้นใหญ่ถูกปะแกจะเท่าหน้าฉันแล้วอะยอมไม่เถียงอ่ะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จนปอก น้องนางมีความนัวที่พอดี ไม่ได้เค็มปิดมีความหวานหน่อยๆแบบให้พอกลมกล่อมแล้วก็กลิ่นเขาหอมมากเลยพอมันเป็นกลิ่นแซลมอนผสมกับน้ำปลาที่ไม่ได้แรงเกินมันกลายเป็นอะไรที่พอดี มันดีว่ะไหนขอลองอีกสักหนึ่งใหญ่มากแม่ อยากได้ข้าวกับสาหร่ายเลยอะค่ะโหเต็ม10เอาไป15ไม่หักอะไรทั้งนั้น very good เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบกลิ่นซีอิ๊วหรือน้ำปลาที่มันแรงเวอร์แบบรสชาติกำลังดีแล้วก็เนื้อของเขาก็จะมีความเด้งๆนุ่มๆอยู่นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่399นะคะถือว่าก็เป็นราคาปกติของแซลมอนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือชิ้นใหญ่มากแล้วก็อัดแน่นแบบเต็มกระป๋องไป ต่อที่อันต่อไปค่ะ ของข้าวหมดแล้วได้เวลานะคะมารีวิวของหวานกันบ้าง ตัวนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นกระแสใน TikTok เจ้าตัวนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นมาจากการที่เทปที่แล้ว คือคน request พายข้าวโพดของ McDonald's มาเยอะมากแล้วเราก็บอกว่าเราอ่ะไม่ใช่ทีมพายข้าวโพดแต่เราจะรีวิวเพื่อทุกคน เราเป็นทีมพายสับปะรดแล้วเราก็พูดขึ้นมาว่าจริงๆถ้ามันมีพายแอปเปิลมันคงจะดีนะคราวนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะว่า Burger King มีพายแอปเปิลฉันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดฉันเอามาลองดีกว่าว่าเขาบอกว่าควรจะต้องลองซะหน่อย จัดมาเลยค่ะพายแอปเปิลจาก Burger King หอมนะ หอมความแป้งของเขา หน้าตาเป็นจังสี่ โอ้ my god ดีมาก
รสชาติมันเป็นยังไง
หอม มันมีความแบบซอสข้างในมันดีอ่ะ นี่ซอส นี่เห็นปะ มันเยิ้ม หวานแบบกำลังดีอ่ะคือเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าพายข้าวโพดอ่ะไม่หวานเท่าไหร่ อันนี้กำลังดีไม่หวานเกิน แล้วก็หอม แต่ความหอมของมันอ่ะไม่แน่ใจว่าเขาแบบใส่ cinnamon เข้าไปด้วยนิดนึงหรือเปล่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่แอปเปิล pure ๆอ่ะ แบบรู้สึกว่ามันมีแบบอย่างอื่นด้วย อยากให้ลองค่ะ อันนี้ดีว่ะ very good เต็ม 10เอาไป 15 ค่ะอันเนี้ยแอปเปิลเป็นชิ้น แต่แอปเปิลอาจจะไม่ได้กัดแล้วกรอบแบบเหมือนแอปเปิลสดนะ ก็จะหยุ่นๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันสุกมันร้อนแล้วนะคะ ราคาที่ละ 35 บาท ราคาเท่ากับแมคโดนัลล์เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะดูซอสมันแบบแน่นมากเลย ดีทุกคนไปลองเบอร์เกอร์คิง และเมนูต่อไปค่ะเป็นขนมใหม่นะคะ ที่เขาก็คือมีขายตามเซเว่นเนาะอันนี้ราคานะคะอยู่ที่อันละ 10 บาท น้องนางมาในถ้วยที่ถ้าเกิดเราไม่ได้จับขึ้นมาเราจะคิดว่าน้องเป็นโยเกิร์ตน้องมีความสับสนในตัวเองเล็กน้อยคือตรงนี้อ่านว่าโอพับ shake โอพับ shake นะคะโอพับ shake ทั้งสองอันตรงนี้ภาษาอังกฤษนะคะแต่พอเป็นภาษาไทยเขาเขียนว่าโอพับช็อกว่ะเอ๊ะหรือมันเป็นแบบสำเนียงคนเกาหลี ข้อมูลผลิตภัณฑ์คือบอกว่าเป็นซีเรียลผสมครีม white chocolate รส double สตรอเบอรี่สำหรับอันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นซีเรียลผสมครีมช็อกโกแลตรส double ช็อกโกแลตลองเลยไม่มีที่เปิดเหมือนโยเกิร์ตว่ะ เปิดไงอะแม่อู้เขาเป็นอย่างงี้ค่ะ มีช้อนนะคะ มีตัวเหมือนเป็นที่ห่อเหมือนกระดาษไขหนึ่งชั้น ว้าว โอ้สตรอเบอรี่นะคะ ลองตักดูเลย ก็เหมือนกึ่งๆทำเลียนแบบความซีเรียลใส่นมอะนึกออกปะแทนที่จะเป็นนมมันเป็นครีมแทนแบบหนึบหนึบหนับหนับอะไรอย่างงี้นะคะ ลองชิม เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยเฉยเลย แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานอันนี้หวานมากอยู่นะ ก็คือเด็กอ่ะน่าชอบ แต่ว่าความหอมของสตรอเบอรี่ความครีมคือแบบดีเยี่ยม ความกรอบของซีเรียลดีเยี่ยม ก็ราคาอยู่นะเธอ อันต่อไปค่ะรสช็อกนะคะ ว้าว นี่ค่ะ หน้าตาของน้องนะคะ เอาละ ชอบรสแรกมากกว่า อันนี้มันก็ช็อกโกแลตนะ แต่ว่าเหมือนเราเคยกินช็อกโกแลตอื่นที่มันแบบอร่อยกว่านี้มั้ง เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันแบบกลิ่นมันเด่นกว่าไง กลิ่นมันดูแบบโอ้ว้าวหอมสตรอเบอรี่มากเลย แต่ว่าอันนี้ก็อร่อย แต่ว่าไม่ได้ว้าว ใช้คำนี้แล้วกัน เต็ม 10 อันนี้เอาไป 10 อันนี้เอาไปสัก 9ละกัน 10 บาท ถือว่าคุ้มราคาอยู่นะเธอ อันนี้ใช้ได้ ต่อไปนะคะอีกหนึ่งอย่างที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok นะคะ คือผงรากบัวค่ะทุกคน อันนี้จริงๆเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับวิถีชีวิตเราเท่าไหร่ เพราะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะคุมอาหารลดน้ำหนัก อันนี้คือผงรากบัวค่ะ ชงกับน้ำพอกินปุ๊บจะทำให้เราอิ่ม มันมีธัญพืชอยู่ในนั้นเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราอิ่ม แล้วเราก็จะไม่กินอะไรไปเรื่อยจุบจิบจุบจิบหรือกินจนเยอะเกินไปประมาณนี้ แล้วก็แคลอรี่ก็คือ 377 กิโลแคลอรี่ นี่คือต่อ 100 กรัมนะคะ ซึ่งทั้งหมดในกระป๋องนี้เนี่ยมีทั้งหมด 500 กรัม แต่เวลาเราชงเราคงไม่ได้ชง 100 กรัมนะคะ มันจะเยอะเกินไปนะคะ เราต้องชงแบบกี่ช้อนก็ว่าไปโอ้กลิ่นแบบว่า very สมุนไพรโห โอ้ ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบเท่าไหร่ มันอึบใช่กลิ่นมันอึบนี่คือสิ่งที่อยู่ข้างในก็จะเต็มไปด้วย ดูเหมือนจะมีพวกงา ลูกเกดอื่นๆที่เราดูไม่ออกเช่นไอ้พวกสี่เหลี่ยมๆพวกนี้ดูไม่ออก อันนี้คือเราต้องชงกับน้ำร้อนนะคะ ให้น้องนางไปฟู เราจะมาลองสัก2ช้อนนะคะ นี่พูนๆนะคะใส่เข้าไปในแก้วทะดานทะดานอ่ะพร้อมนะคะทุกคนน้ำร้อนแบบเดือดสุดๆ คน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  อุ๊ยมันกลายเป็นเหนียวเหนียวอ่ะ เหมือนเม็ดแมงลักอ่ะ มันต้องข้นๆหรอ เออ เหมือนแบบดูดิ เอ้ยแต่กลิ่นมันน้อยลงนะพอใส่น้ำอ่ะ ไม่มีรสชาตินะ เหมือนเป็นแบบแนวหวานอ่อนๆอ่ะ มันเป็นความหวานที่ไม่ได้เติมอ่ะ รู้เลยว่ามันเป็นความหวานที่ออกมาจากพวกผลไม้หรือพวกธัญพืชต่างๆ เฮ้ยแต่ว่ามันมีแบบบางอันมันมีความแบบคล้ายๆอารมณ์แบบแครนเบอร์รี่มีความเบอร์รี่บางอย่างพอเคี้ยวไปแล้วมันแบบติดหวานอมเปรี้ยวนิดๆคือพอมันได้เคี้ยวพวกลูกเกดพวกอะไรเงี้ยมันอร่อยเดียวมันมีความเปรี้ยวอมหวานแล้วก็ตัวรากบัวไม่ได้มีรสชาตินะคะ หวานน้อย เอ้ยโอเค ตอนแรกอะกังวลเลย ตอนดมกลิ่นอะแบบต้องไม่ชอบแน่ๆเลย แต่พอกิน เอ้ย กินง่าย ไม่มีกลิ่นแล้ว ถ้าเรื่องความอิ่มนานจริงไหม ไม่แน่ใจ เพราะว่าอีที่ก่อนกินอันเนี้ยกินไปเยอะแล้วเหมือนกัน 190 บาทนะคะ 500 กรัมนะคะ คิดว่าน่าจะกินได้หลายวันเลยทีเดียวเชียว ให้คะแนนก็ไม่มีอะไรให้หักนะ ก็ตามที่เขาบอกเลย หวานน้อย กินง่าย ใด ๆ ก็เต็ม 10 ได้เลยค่ะ อันเนี้ยให้เต็ม 10 ได้ เมนูต่อไปบอกเลยว่าน่าจะเป็นเมนูที่เด็กๆน่าจะชอบ 1 คือชอบในเมนู 2 คือชอบในวิธีการทำและวิธีการกิน มันมีช่วงหนึ่งที่สิ่งนี้ฮิตมากคือพวกหม้อไฟหม่าล่าเติมน้ำเปล่าแล้วอยู่ดีอีตัวทำความร้อนมันก็จะทำความร้อนเองเป็นหม้อไฟเดือดปุดๆคราวนี้มันมาในรูปแบบขนม อันนี้นะคะก็คือเป็นของช่องโอปาทาชิแล้วก็อาจุมาหรือว่าน้ำหนึ่งนั่นเองนะคะ สั่งมา 2 อันนี้นะคะ อันนึงเนี่ยเป็นให้เราทำบราวนี่อีกอันนึงก็คือให้เราทำโมจิอารมณ์คล้ายๆกับขนมญี่ปุ่นที่เป็นกล่องเล็กๆ แล้วก็ให้เราปั้นทำเป็นเมนูแบบไซส์เล็กอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นอันที่เรากินได้แบบจริงๆเราอะไรก่อนบราวนี่ใครที่ซื้อบราวนี่มาเพื่อจะทำและกิน สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมคือไข่ไก่นะคะ ฟองหนึ่งนั่นเองนะคะเขาจะมีวิธีทำเนี่ยก็คือบอกไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ วิธีทำอันแรกนะคะ เทน้ำตาลพร้อมตอกไข่คนให้เข้ากันค่อยๆเทน้ำมันรำข้าวคนแล้วก็ใส่แป้งแล้วก็คนใส่ช็อกโกแลตถั่วเฮเซลนัทแล้วก็คนแล้วก็ฉีกซองแผ่นทำความร้อนแล้วก็ปิดรอ 15-20 นาที แกะมาปุ๊บเรามีอะไรในนี้บ้างเรามีน้ำมันรำข้าว มีน้ำตาล ถั่วเฮเซลนัทป่น ช็อกโกแลต นี่เป็นแบบ2สีเลยนะคะเดาว่าเป็น white choc กับช็อกโกแลตปกติ แป้งเค้กเฮเซลนัทนั่นเองนะคะนี้ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งสิ่งที่เราจะเจอ มีช้อนพลาสติกมาให้ก็คือพร้อมเลยขาดแค่ไข่ไก่ ต้องหาไข่ไก่เอง แล้วก็ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนั่นเองค่ะ เริ่มตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนถาดเตรียมอาหารของเราเนาะเทน้ำตาลแล้วก็ตอกไข่ใส่เข้าไป ไปจ้า คนให้เข้ากันไป กระปุกละ89 บาท นึกว่าจะแพงเหมือนหม้อไฟอ่ะ เพราะหม้อไฟจีนมีช่วงหนึ่งก็แพงนะ 200-300 เนี่ย แล้วก็ค่อยๆเทน้ำมันรำข้าวนะคะ ข้อดีของสิ่งนี้ก็คือเขาตวงมาให้แล้ว แค่เทเทเทใส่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 นะคะ อ่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ นี่ก็ดูใช้ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะใส่ช็อกโกแลตแล้วก็ถั่วเฮเซลนัทให้เข้ากัน อ่ะครบค่ะ ใส่วัตถุดิบครบทุกอย่างแล้วเรียบร้อย โอเค อันนี้วิธีใช้นะคะ ถุงทำความร้อน ถุงความร้อนแกะแล้วนะคะ เทน้ำลงไป เขาบอกว่ามันจะร้อนไวมาก เพราะฉะนั้น ปึ๊บ ปิดฝา รอ 15-20 นาทีจับเวลาค่ะ แล้วเราจะพักน้องไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ อันนี้เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะ คือน้ำมันเดือดขึ้นมาแล้วเลยอ่ะ งงมาก อันต่อไปน้องเมจิยืด แกะมาเราจะเจอกับถ้วยพลาสติกอันเล็ก ผงถั่วคินาโกะ แล้วก็จะมีซอสคุโรมิสึแป้งโมจิญี่ปุ่น มีแค่นี้เลยวัตถุดิบวิธีทำคือฉีกซองแป้งโมจิผสมในหม้อใบเล็ก ใส่น้ำเปล่า 1.5 ถ้วยตวง ผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ทำความร้อนรอ 15 นาที แป้งสุกก็นวดแล้วก็แต่งจานโรยผงโรยแล้วก็ราดซอสจบ อันนี้ง่ายกว่าเยอะเลย ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็ผสม เริ่ม ปิดฝา 15 นาทีเช่นกันค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 15 นาทีค่ะ เราจะมาลองแอบแง้มดูแล้วกันว่าสุกหรือยัง ถ้าไม่สุกเราจะได้ไปต่อนะคะ ว้าว เฮ้ย เท่ว่ะ เป็นบราวนี่แต่ว่าหน้าตาอาจจะไม่บราวนี่มาก แต่ก็เป็นบราวนี่ สุกแล้ว 15 นาทีเท่านั้นแบบจับเวลาแล้วนะคะ ลองดีกว่า ฟืบ ว้าว ไม่น่าเชื่อว่ะ ดูดีอยู่นะ คือมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นบราวนี่ที่อบในเตาอบตามร้านขนมทั่วไปที่เราเคยเห็นที่จะมีความกรอบข้างนอกข้างในนุ่มนุ่มหนับอะไรเงี้ย เฮ้ยรสชาติก็ไม่แย่ด้วยนะ เฮ้ยรสชาติไม่แย่เลย หอมความเฮเซลนัทอ่ะ มันมีความหอมเฮเซลนัทแล้วก็ texture มันจะนุ่มๆหนึบๆด้วยความที่มันคือการทำให้สุกด้วยไอน้ำมันก็เลยเหมือนเป็นการนึ่งซะมากกว่าการอบแบบในเตาอบที่มันอาจจะมีความ crunchy อันนี้ความ crunchy อาจจะได้จากถั่วผงถั่วเฮเซลนัทนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้จาก texture ของช็อกโกแลตที่มันสุกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่รสชาติไม่แย่แล้วก็ไม่ได้หวานเกินเฮ้ยอร่อยนี่ฝั่งที่มีซอส white chocolate ดีมากงงไปเลย ดีอ่ะให้เต็ม10เหมือนกันค่ะ ว้าเฮ้ยลองคนน้องโมจิกันค่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นก้อนหรอกเพราะว่าเราน้ำเยอะอะแต่ก็ไม่แย่นะก็เป็นโมจิแต่อาจจะเป็นโมจิแบบอีกแบบราดลงไปเลย จริงๆตัวรสชาติที่จะเกิดขึ้นก็คือเกิดมาจากซอสเนี่ยแหละก็น้องผงถั่วคนอีกหนึ่งรอบเผื่อมันจะช่วยให้มันกลมขึ้นได้ มันก็หนึบๆอ่ะมันเหมือนเรากินแป้งที่แบบว่าอย่างที่บอกมันอร่อยหมายถึงว่าความมีรสชาติมันอยู่ที่ซอส แต่ส่วนตัวก็ชอบอันนู้นมากกว่าอันนี้เหมือนรสที่เราได้มันก็คือแบบไอ้รสตัวซอสอะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนชอบกินโมจิแบบที่มีผลไม้ข้างในแล้วกินเท่านั้นแบบไม่ชอบกินแบบที่มีผงถั่วหรือว่าที่มีน้ำซอสนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าส่วนตัวความอร่อยของเราเต็ม10เราให้สัก8ละกันนะคะโอเค ต่อ มาที่หมวดเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้คือ karun thai tea เป็นชาเย็นยี่ห้อที่ชื่อว่าการันอยากจะบอกว่าเคยกินมาก่อนแล้ว อร่อยมาก แต่ยังไม่เคยกินแบบเย็น ยังไม่เคยกินแบบปั่นที่เป็นคล้ายๆ Slurpee เกล็ดน้ำแข็ง ยังไม่เคยแบบนั้น แล้วก็โดยปกติจะสั่งหวาน 40% ซึ่งก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันละมุนตุ้นมันอร่อยมันแบบที่สุด แต่ครั้งนี้ก็จะได้ลองกินแบบเย็นครั้งแรก มาลองดูกัน อันนี้นะคะมีขนาด 250 ml ราคา 115 บาท อยากจะบอกว่าเป็นร้านชาที่ไฮโซอ๋อด้วยความแบบเป็นคนนิสัยชอบลดความหวาน เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยก็ไม่เคยกินนะ ไม่เคยกินทั้งแบบเย็น ไม่เคยกินทั้งแบบหวานร้อย อันนี้คือหวานร้อยนะคะ original สุดๆไปเลยนะคะไป จะลองแบบไม่ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ จะได้รสชาติของเขาแบบเต็มๆ ว้าว หอมมากเลยอ่ะ ลองชิม หอมแต่หวานร้อยก็หวานจริงมันไม่ได้เป็นแบบชาที่มีแต่รสหวานแต่เขามีรสชาติขมเล็กๆมีกลิ่นของชาที่ชัดเจนมีกลิ่นความละมุนของนมแล้วก็ไอความขมเล็กๆที่ติดอยู่ปลายลิ้นน่ะก็คือรู้เลยว่าแบบใช้แบบชาที่ดีอะมาเปิดแฟชั่นไอแลนด์ไปค่ะคุณจะมีลูกค้าประจำอยู่อันเนี้ยเต็ม10ให้20จริงๆแต่ว่าส่วนตัวก็ยังชอบลดความหวานลงนะเฮ้ยอร่อยมากทุกคนใครมีโอกาสได้แบบไปห้างอะลองตามหาร้านดีดูที่จะเป็นถ้วยที่จะเป็นเมนูที่ไม่แบ่งใคร นี่จะเป็นทุเรียนอันแรกๆของปีนี้เพราะว่าอดใจไม่กินมานานมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคือเพื่อนสนิทเราที่ชื่อหมิงหมิงกำลังจะกลับมาจากไต้หวันก็เลยตั้งใจจะไปกินด้วยกันแต่ต้องขอโทษด้วยพอดีหน้าที่การงานมันเรียกร้องเจ้านี้เป็นเจ้าดังในหลายต่อหลายปีทุกครั้งที่เป็นหน้าทุเรียนเราจะได้ยินคำว่าทุเรียนอตกทุเรียนอตกคือเหมือนเป็นแหล่งของการซื้อทุเรียนแบบพรีเมียมเพราะว่าราคาของเขาจะค่อนข้างสูงแต่คุณภาพของเขาก็จะสูงตามประมาณนั้นบอกเลยไม่เคยกินทุเรียนที่ราคาแพงเวอร์มาก่อนอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อที่แพงเวอร์ที่สุดแต่ก็รู้สึกว่าแพงแล้วสำหรับตัวเองนั่นก็คือ1กิโล 3,000 บาทนี่คือน้องนิดอตกนะคะชื่อร้านว่าน้องนิดอตกทุเรียนพรีเมียมตัวนี้นะคะ 3,000 บาทค่าส่งไม่เสียเปิดโทรหน้าร้านเผื่อใครสนใจเขามีเนื้อให้เราเลือกได้เช่นเนื้อไก่ฉีกเนื้อไก่ฉีกได้กลิ่นน้อยทานง่ายสัมผัสชวนหลงไหลนี่ต่อไปค่ะอันนี้คือกรอบนอกนุ่มในนะคะด้านนอกกรอบด้านในนุ่มหวานหอมกลิ่นชวนทานทานแล้วฟินแล้วก็มีหวานละมุนเนื้อหวานหอมมากเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรสและกลิ่นทุเรียนโดยเฉพาะเราเลือกแบบกรอบนอกนุ่มในบอกเลยว่ากลิ่นคือแบบอ้าวแพงสุดของเขาจะเรียกว่า VIP Platinum อันนั้นน่ะคือ 12,000 บาทยังไปไม่ถึงขั้นนั้นเราค่อยๆไล่ระดับเนาะเพราะถ้าวันหนึ่งเราไปกินทุเรียน 12,000 ปุ๊บอาจจะกลับมากินทุเรียน 450 ไม่ได้อีกเลยการห่อก็ดูดีแล้วนะเหมือนห่อมาด้วยความรักจริงๆห่อมาดีมากอารมณ์ว่าไม่ให้น้องได้ไหลไปไหนเลยอะดูซิว่า 3,000 บาทได้อะไรบ้างเราจะค่อยๆเอาแกะทุกอันเลยไหมจะได้ดู ว้าวสวยมาก น้ำตาจะไหลเธอโอ้สวย แกต้องยอมว่ะ สวยสุดๆแก ยอมว่ะโอเคฉันยอมแพ้ในความดูแลด้วยความรักขนาดเนี้ยเฮ้ยสวยแบบตื่นเต้นเลยนะว่า 12,000 มันจะเป็นยังไงอะโห มีใครอยากดูไหมคะอยากดูส้มมารีไปชิมทุเรียนที่หน้าร้านของน้องนิดไหมคะเอาไหมอยากดูปะล่ะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มานะคะเพราะว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าได้ข่าวว่าเขาก็คือคุยเก่งถ้าไม่เคยกินเขาจะมีการไล่ระดับว่าไม่เคยกินร้านเขามาก่อนเริ่มจากอันนี้แล้วค่อยไปอันนี้แล้วค่อยอันนี้อะไรอย่างเงี้ยชิมน้องคนนี้แล้วกันนะคะสวยจนรู้สึกว่าควรจะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์จริงๆก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมมันถึงต้องแพงขนาดนั้นแบบกิโลละหลักร้อยอ่ะก็อร่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะมาลองค่ะ เฮ้ยลอง มันดีต่อลิ้นอะใช่ลิ้นเคลือบทอง โอ้ my god คือเราเข้าใจในความจะตีเป็น2กระแสนะคือ800พันหนึ่งก็ว่าแพงแล้วและอร่อยมากแล้วอันเนี้ยก็อร่อยมากว่ะมันละมุนลิ้นมากเลยอะเข้าไปในลิ้นแล้วมันค่อยๆละลายอะฉันอยากแบ่งทุกคนกินอะนะแกดูความแบบข้างนอกอะนี่คือกดเลยนะนี่คือกดใช้แรงกดนะกรอบนอกนุ่มในจริงหรือเปล่าจริงเพราะว่าใช้แรงกดก็คือไม่ค่อยยุบเท่าไหร่แล้วข้างในแกดูความครีมมี่
แต่ว่าเม็ดเล็กมาก
แกดูความครีมมี่ แล้วเม็ดมันอยู่ไหนวะเราจะมาหั่นกลางดูเม็ดแล้วกันค่ะนี่เมื่อเราผ่าดูค่ะจำได้ไหมคะตอนแรกมันมีตรงนี้ด้วยนะมีจะงอยตรงนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเทียบก็คือเม็ดก็ค่อนข้างเล็กนะอาจจะไม่ได้เล็กเวอร์เอางี้ถูกกว่านี้ก็อร่อยแต่ถ้ามีกำลังลองดูสักทีให้รู้ชีวิตหนึ่งก็ควรลองดูสักทีจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างที่บอกว่านี่ก็คือความเห็นส่วนบุคคลก็คือเราอยากลองสักครั้งหนึ่งนะคะในชีวิตนะคะใครกินทุเรียนเข้ามาค่ะเชิญหั่นค่ะเชิญหั่นเชิญกินค่ะ น้ำตารื้นนะน้ำตารื้นนะ
มันนุ่มจริง
เนาะ
นี่แหละคือทุเรียนกรอบนอกนุ่มในที่แท้จริง
อร่อยเนาะ ที่แท้จริง
ดีมากเลยอ่ะ
มันดีมากเลยอะหลังกล้องบอกขอให้อนุญาตให้คะแนนแทนได้ไหมคะให้10 ล้านคะแนนมันหวานกำลังดีนุ่มไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ลองถ้ามีกำลังนะคะให้แบบ1,000 คะแนนจริงๆอร่อยอะเฮ้ยมีคำถามคราวที่แล้วเราทีมพายข้าวโพดพายสับปะรดถามคนที่ชอบกินทุเรียนว่ากินแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นฉันชอบเย็นเพราะเย็นมันจะกรอบนิดนึงกึ่งๆเหมือนเรากินไอติมทุเรียนนะมันจะมีความเย็นของมันมันทำให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นอันนี้ส่วนตัวของคนที่เป็นทีมแช่เย็นพี่โจ๊กไม่แช่ถ้าแช่เย็นปุ๊บพี่โจ๊กไม่กินเลยคุณทีมไหนคอมเมนต์มาค่ะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็นอ่ะก็ประมาณนี้นะคะในส่วนของการรีวิวของยอดฮิต TikTok นั่นเองนะคะเป็นของกินล้วนๆเลยนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันคราวหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรอีกคอมเมนต์มาแนะนำมาได้เต็มที่นะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ เย้